สวัสดีครับทุกคนอยู่กับฟลุ๊คอีกแล้วนะครับสามครก Channel นะครับแม่เล็กสวัสดีครับอยู่ที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้อยู่กับวันลมแรงอีกหนึ่งวันนะฮะทุกคน
ค่ะ
แม่วันนี้สีเสื้อ
วันนี้
เข้ากับท้องทะเล
วันนี้เดี๋ยวจะพูดอย่างนี้คุณซันกับน้องฟลุ๊กแม่ไม่ได้บอกลูกเลยนะว่าไม่แน่นอน
ครับ ทำไมครับแม่
ทำไมไม่แน่นอนไหม
ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวจะมีคนพิเศษมาหาแม่แม่เลยจะสวยหน่อย
อ๋อ
จ้ะ โอ้ยไม่เป็นไรโอ้ยขอบคุณนะคะรวยๆค่ะ
อ๋อมือขวา มือขวาพี่อ้อย
ไม่หลอด
อันนี้นะฮะคือพี่อ้อยหล่อๆสูงๆนะฮะ คนนี้คือพี่อ้อย <laughs> มือขวาเจ๊เล็กนะฮะ
พี่อ้อยบอกว่าหมดวาระสูง
<laughs>
แต่คุณเอมมี่น่ารักมาก คือคุณเอมมี่สไตล์ลูกทุ่งนะคะพอลูกทุ่งแล้วง่ายนั่งไปสบายอีก โชคดีปีใหม่นะคะจ้า จ้าฝากสวัสดีคุณจอยด้วยค่ะสวัสดีค่ะจ้า อ่า มาคุยต่อ
ครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บอันนี้
เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
อ๋อโอเค ทำไมมาคุยต่อ
อ่า
เมื่อกี้คุณสันชมหรือว่าน้องฟุกชมแม่
ครับ
ถึงใส่เสื้อ
อ๋อฟุกฮะฟุ
ค่ะ
กทัก
ก็ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมี
จะมีคนพิเศษมาหาแต่ว่าไม่มั่นใจ
อ่าครับ
100% หรอว่าจะมีได้จังหวะแวบมาหรือเปล่านะ
อ๋อ
ท่านนั้นก็คือ
ครับ ใครครับแม่
คุณโบโคตรยำนะคะเจ้าของโคตรยำนะคะ
อ๋อ ครับเจ้าของร้านโคตรยำใช่ไหมฮะ
ค่ะซึ่งมาเรียนสูตรน้ำตาลกับเจเล็กนะคะ
อ๋อครับนี่นะครับ
เจเล็กจะมีความปลาบปลื้มมากดีใจ
มาเรียนสูตรน้ำตาลนะฮะ
เพราะน้องมา แต่พอน้องมาชะอำน้องบอกว่า เดี๋ยวถ้าได้จังหวะน้องจะมาไหว้ปีใหม่ดี
อ๋อครับ
เป็นไงคะดีใจไหม
ใช่ ก็เลยถือโอกาสใส่เสื้อสีสดใสมาเลยนะฮะ
เราได้ยินเราก็มีความสุขนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะถึงจะเป็นความ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เราได้แบ่งปันกันนะเราจะมีความสุขทางใจนะคะ
อืมครับ ใช่ครับ
เราคนเรานะคะพอเราเป็นผู้ให้เราจะมีความสุขนะคะ
ใช่ฮะแม่จริง
จ้ะแล้วเหมือนพอน้องจะมาคิดว่าน้องบอกว่าอยากจะมาไหว้มาทักทายเนี่ย
อืม
ก็สุขยิ่งอีก
ครับ
เพราะมันเป็น พี่ฟุกมันเป็นมิตรภาพที่ยาวนานนะลูก
ใช่ฮะ
แล้วเงินซื้อไม่ได้นะ
ใช่ครับความสุขเงินซื้อไม่ได้อยู่แล้วครับแม่
จากกว่า
ความสุขซื้อเงินซื้อได้แค่ความสุขชั่วคราวเนาะ
จ้ะอันนี้มิตรภาพที่ยั่งยืนนาน
ครับ ใช่
นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โห
อือฮึ
ยืนยาวยืนยงนะลูกนะ
ครับ ใช่ครับ
จ้ะ อันนี้ แมงดา กุ้งสุกไข่แดงนะคะ 280 แมงดาครึ่งตัว
อืมเป็นแมงดากุ้งสุกไข่แดงนะครับ
แม่เดี๋ยวแม่ตักอันนี้นะน้อยหนานะ โอ้ เนี่ยลูก
อืม
แมงดาครึ่งตัวนะคะเนี่ย
เท่าไรนะครับแม่
ถุงที่มือแม่นี่280นะลูกนะ
อืม 280 บาทนะครับ
แล้วแมงดา180
ครับแมงดา 180
แล้วก็กุ้งสุกไข่แดง 100
อืมแมงดา180นะครับกุ้งสุกไข่แดงจับไปอีก100นะครับเป็น 280 บาทนะครับ
จ้า จ้า อันนี้เป็นเหล่าหอยแครง
อืมอันนี้ต่อไปก็เป็นเหล่าหอยแครงนะครับอันนี้เหล่าหอยแครงออกเยอะเหรอแม่
จ้า จ้าจ๋า
วันนี้เหล่าหอยแครงออกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่ว่าวันก่อนคุณลูกค้ามา
ครับ
ใช่ ที่คุณลูกค้ามาทานไป1,200คุณบีมอ่ะ
อืม
ที่ว่าเป็นเซ็ต500 2เซ็ตนะลูก
อะฮะอ๋อๆๆๆ
แล้วแม่จะบอกลูกให้วันก่อนคุณบีมก็มาอีก
ครับ อ๋อมาอีกแล้ว
แต่มาทานรวมสุกไป300
<laughs>
พอไม่ไหว เดี๋ยวแย่แน่เลยทานแต่ของทะเล
อาครับ ใช่ ลูกค้าที่มาจากเชียงรายใช่ไหมแม่
ใช่
อานะครับ
เมื่อวัน น่าจะวันศุกร์มาหาแม่
น่าจะถูกใจเหล่าหอยแครงนะครับ
ค่ะมา นี้นะคะเดี๋ยวจัดถาดไปนะคะ
อ๋อ
จ้ะ เดี๋ยวดูราคาอ๋อแต่ลูกเดี๋ยวแม่ดูเรื่องราคาก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถาดมานะลูก เจ๊ล้วนหนูกำลังทำนะคะ
อืม อันนี้ที่แม่ใช้ก็จะเป็นพริกเกษตรนะครับ
พี่
ปนกับพริกขี้หนูใช่ไหมแม่
เกษตรจินดากับพี่หนูสวนเลย
อ๋อ เกษตรจินดาใช่ไหมครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
อืม
สูตรเด็ดเคล็ดลับของเราก็คือพริกสดนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็พริกขั่วแห้งนะคะ
อืม อันนี้คือพริกคั่วพริกอะไรพวกนี้คือแม่ทำเองทั้งหมดใช่ไหมครับพริกป่นก็ทำเองเนาะ
พริกแห้งด้วย จ้ะ ใช่ ใช่
อันนี้พริกป่นที่ทำลาบนะครับ
ใช่ จ้ะ ไม่ยากหรอกค่ะนะไม่มีอะไรยาก
อืม และถ้าวัตถุดิบถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะรู้อยู่ว่ามันดีแค่ไหนนะครับ
นะ
คือเราจะรู้อยู่ว่าความละเอียดมันต้องทำขนาดไหนนะครับ คือ ถึงให้คนอื่นทำเนี่ยเราเองก็ไม่ไว้ใจเนาะเราทำเองกับมือเราดีกว่าเราสบายใจเนาะ
ใช่ ใช่ น้องพกคิดอย่างนี้ถ้าน้องพกเป็นคนทำกับข้าวกินเป็น
อาครับ
ลูกจะทำกินเองหรือจะให้คนทำกับข้าวไม่เป็นให้ลูกกิน
อาใช่
นะ
นะครับ
จ้ะ ถ้าลูกไม่ ให้คนทำกับข้าวไม่เป็นทำกินสู้ลูกไปหาซื้อร้านที่ถูกใจถูกใจประจำหน่อยดีกว่า
อืมใช่ครับ
โชคดีนะคะ ค่ะฝากสวัสดีคุณ ลูกค้าว่าโชคดีปีใหม่นะคะ เออเอาถ้วยไปไหมจ๊ะ จ้า จ้าอ๋อถ้วย
ไม่ต้องเอาก็ได้
จ้า โชคดีนะคะ โอ้โห อ่า โอ้ ตาเอ้ยเอาถ้วยน้ำพริกไปเลย จับเอง
ถ้าเสียงไม่ได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนลมแรงนะฮะ
จ้ะ
วันนี้คลื่นลมแรงอีกแล้ว
จ้ะ
แล้ววันนี้ร้านแม่รับลมเต็มๆเลยนะ
จ้า
ตั้งฝั่งนี้นะฮะ ร้านแม่เผื่อใครยังหาไม่เจออีกเนาะสะพานสราญวิถีนะครับทุกคนอำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะครับอำเภอเมืองประจวบนะครับทุกคนไม่ใช่อำเภอหัวหินเนาะสะพานสราญวิถีสีแดงสีขาวนะครับอยู่ตรงข้ามกับพระอุปคุตเลย หรือถ้าใครเข้าใครเจอสี่แยกอำเภอเมืองนะฮะตรงมาสุดทางแล้ววิ่งเลียบชายทะเลมาเลยนะครับทุกคน
จ้า
ร้านแม่จะอยู่ก่อนถึงพระอุปคุตประมาณ30 เมตรได้นะฮะ
จ้า มาแล้วนะจะไปแล้วนะ
หรือถ้าใครสั่งจองก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับทุกคนว่าเมนูต่อไปที่แม่กำลังจะทำคือเมนูอะไรนะฮะ
แม่กำลังจะ
ได้ค่ะมีเมนูหน้า
ค่ะเดี๋ยวลูกปิดฝาให้แน่นะ
ทำตั้งแต่ได้เลย
จัด
ได้จ้า
แม่เห็นแล้วแป๊บนึง
ทะเลใช่ไหมคะ
อ่าเราเป็นคนตรงๆขอแจ้งคุณลูกค้าเลยถึงจะน้ำจืดคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวก็เป็นน้ำจืดฟาร์มบ้านเรานี่เองค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ
รับประกันเองนะฮะ
จ้ะ เรา
เป็นกุ้งจากฟาร์มของประจวบใช่ไหมครับแม่
ไม่ ประจวบนะคะฟาร์มกุ้งบ่อกุ้งเยอะแยะ
อืม อืมใช่ครับ
ตัวเจ๊เล็กเองกับลูกสาวแม่ค้ากุ้งมานะคะ
อ๋อ
มาจากพ่อแม่ส่งเรียนมาก็เรียนแล้วก็ขาย
อืมครับ
แม่อายเลยนะ วันนี้มีแต่ไข่หมึกจ้ะ ลมจัด
ไม่ได้หมึกเลยใช่ไหมแม่เพราะของทะเลลึกไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ลม ใช่ วันนี้ น้อย
ถ้ามีก็จะมีที่น็อกน้ำแข็งไว้นะฮะ
นะ จ้ะ
ไข่อ๋อ
จ้ะได้สิจ้าไข่หมึกไข่ปูก็180หรือ200ได้
อ่าโอเค
จ้าไม่เอาไข่แมงดา ไหนน่ะดูนะลูกนะ อันนี้นะคะ
ครับแม่
เจ้าถิ่นเลยค่ะ นะ
อืม
เจ้าถิ่นบอกว่า ปีใหม่ไม่ได้ทาน
ปีใหม่ไม่ได้มาใช่ไหมครับ
ไม่มา
ไม่ได้เลย
เอากล้องให้แม่หน่อยดิ
ครับแม่
เจ้าถิ่นบอกว่าให้ลูกค้าต่างจังหวัดเจ๊เล็กทานก่อน
อืม
งานนี้มาใช้สิทธิ์เป็นคนประจวบแล้วค่ะ ต้องมาทานให้ได้
อ๋อ อันนี้เป็นลูกค้าประจวบนะครับคือปีใหม่เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะนะครับนักท่องเที่ยวที่ร้านเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ ลูกค้าร้านเจ๊เล็กนะคะไม่ใช่ลูกค้าอายุน้อยๆนะคะ
อืม ครับ
รุ่นเจ๊คนจีนเลยค่ะ
อา นี่นะครับที่อยู่บนซาเล้งนะครับ
จ้ะ
สองอย่างค่ะ
คนจีนเลย
อืม
น้ำหอยแครงแครงไข่ปลาร้า
พี่เซฟจะเสร็จแล้วลูก
คุณค่ะ ดู เฝ้าคอยดูตลอด
อ๋อค่ะ นี่ก็ฝากหนึ่งช่องนะคะ3 ครก Channel ค่ะ จ้ะ มาด้วยกันนะคะ
ไข่ไข่หมึกไข่ปู แล้วก็
แซลมอนก็น่าทาน
แบบนั่งทานนะคะแม่
แบบนั่งทาน ต้องสั่งติดตามเป็น นะคะไปคลองวานประมาณ7 กิโล ค่ะ สั่งติดตาม search หาเลยค่ะสันติการเขาดังนะคะ อันนี้เสร็จแล้วก็ไปไหน ต้องไป
อะไรอะไรน้ำตาลค่ะ
จ๋าอันนี้ลูกค้าจองไว้เป็นเมี่ยงค่ะ อันนี้นะคะอันนี้เมี่ยงลูกค้าไป350 บาท จ้ะ เราขายค้าขายเราอย่า ทำให้ลูกค้าเข็ด พี่เซฟมานี่แล้ว
อืมเมนูนี้เป็นเมี่ยงทะเลนะครับทุกคน
อันนี้แล้ว มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยได้มา
อืมน่ากินมากนะครับ เป็นเมนูอะไรนะครับแม่เมี่ยงปลาเมี่ยงทะเลใช่ไหมครับ
เมี่ยงทะเลสุกนะคะ
อ๋อเมี่ยงทะเลสุกนะครับ
ถาดนี้ 3,500นะคะ
3,500 บาทนะครับ
อ่า
<laughs>
ค่ะ
ลูกค้ามาเปลี่ยนร้านทันไหม <laughs>
พี่เซฟอันนี้เผ็ดน้อยปีใหม่พี่เซฟนะ ว่าเนี่ย สวัสดีปีใหม่เจ๊อันเนี้ย พี่เซฟอันนี้เผ็ดน้อยอันนี้แซ่บนะลูก
ดูออกเลยพี่เซฟมัน
เนี่ยแอบข้างไว้นี่แหละ
อืม
เจ๊ถูกใจไหมคะ จ้า โชคดีปีใหม่
ไปแล้วนะครับเป็นเมี่ยงทะเลนะฮะ350 บาทนะครับทุกคน
เจ๊อย่าไปมานี่อีก นะคะ
โอ้ยังไม่หมดนะแม่
จากเพิ่มแซลมอนไป100
อ๋อเป็นบวกแซลมอนไปอีก100นะครับ
โอนเงินมาเรียบร้อย
อืม
พี่เซฟใส่น้ำแข็งไหมลูก จ้าโชคดีรวยๆนะคะ ฝากอวยพรลุงตองด้วยนะคะ
ครับ เป็นลูกค้าของประจวบนี่เองนะฮะลูกค้าประจำนะครับ
แม่ขาถ้าตำหอยแครงใส่
คือปีใหม่ลูกค้าไม่ได้มาทานนะฮะก็คือให้สิทธิ์คนอื่นทานก่อนเนาะแล้วมาทานหลังปีใหม่นะฮะ
ได้ ได้ หอยแครงใส่ปูม้าด้วย แหมวันนี้ซ้อมาเองอ่ะ จ้า
โอ้ เกินคุ้มจริงๆนะฮะ
เดี๋ยวไปนะผักไม่อยู่ที่แล้ว กุ้งเป็นไงนะปลาร้าไหมนะ
ใส่ปลาร้าไหมคะใส่
โอเค แม่น่ะเป็นคนพิเศษจริงๆเจ๊ไม่มาร้านง่ายๆนะ
<laughs> ครับ อืม
ลูกชายมานะ
อืมก็ใช่คือปกติถ้าทุกคนเห็นในคลิปเนาะพี่เซฟคือจะเห็นพี่เซฟมาคนเดียวกับภรรยาใช่ไหมฮะ
นะคะใช่ แต่มีเจ้าถิ่น
ตอนนี้
<laughs>
โอกไม่ได้ไม่หา โอกแล้วเดี๋ยวโอก
แม่ดูลงไปดูไปทั่วเลย
น่าทานค่ะเราอย่างนี้ เราเป็นคนชอบทำอาหารเราสามารถพลิกแพลงตีลังกาได้ หลายหลายเยอะเลยค่ะเป็นร้อยเมนูแล้วค่ะ
น้ำลายยังไม่โค้เลย
จ้ะ
ฝากจัดการปูให้ปูหมดอ่ะ
โป
ตรงไหนอีกไหมครับ
โปหมด ลูกค้า ต้องการที่จะไปทานนั่งร้านที่เป็น
ใช่ อยากทานปูนึ่งเป็น
อยากได้ปูม้าเป็น
อยากได้นะคะ
คือ
มีเมนูหน้าร้าน
คืออยาก คือจะว่าไงอ่ะ ลูกค้าเอาใหม่ทัวร์หนูลงภูเก็ต
พี่แดงค่ะ ได้
โทรมาหาหนูให้หนูเนี่ยแหละนึ่งให้
เอานะ
งวดหน้านะคะแล้วก็ราคามาตรฐาน จะเทศกาลไม่เทศกาลราคามาตรฐานนะคะไม่ขึ้น มีออเดอร์มาแล้วแม่มองเวลา
อ๋อ ทำเวลานะฮะต้องทำเวลา
ไม่ใช่ว่าแม่
ก็ช่วยไปด้วยไหม
ได้
ที่เห็นแม่คุยบ้างเล่นบ้างนี่คือไม่ใช่ว่าออเดอร์น้อยนะฮะคือบินมาเรื่อยๆนะครับ
นะ อ่า แต่ กำลังจะนึกที่ไหนจะแนะนำ เพราะถ้าเราชอบสไตล์นี้เราชอบแบบเอาจากบ่อเลยเนาะ
อืม
หน้าจะหนูโทรมาบอกต้องบอก
เพราะถ้าเป็นถนนเลียบชายทะเลก็จะเป็นอาหารทะเลซีฟู้ดเลยนะฮะ
บอกไว้ หลายวันก็ได้เพราะอะไรไหมคะ บางทีบางจังหวะถ้าเรือเขาหยุดฉุกเฉินบางจังหวะเขาก็มีธุระพอเรือเขาหยุดเนี่ย ก็ต้องมีปูม้า
ตัวใหญ่ไหมคะแม่
ของจริงๆจะเป็นรุ่นเท่ามือ เนี่ยจะเป็นรุ่นแบบนี้นะคะเนี่ย
อ๋อก็ได้แต่ว่าเป็นนะ
ได้ เป็นเป็นร้านตก
อ่ะโอเค
นะ แต่ทีนี้ ระวังผิดนะ
ครับแม่
ทีนี้พอลูกค้าสั่งแบบนี้ เราจะเน้น คัดของใหญ่ๆเพราะของเราอ่ะ จะเป็นใหญ่กับกลางผสมกัน
ได้หนูจะติดขอสด
ไม่ต้องห่วงค่ะนะไม่เกี่ยวจะมีชื่อเสียงใน YouTube หรือไม่
ครับ
แต่ว่าเราอ่ะ เรารักษาคุณภาพไว้เกือบปีแล้วค่ะ YouTube เข้ามานะคะ YouTube ท่านนี้ก็เพิ่งจะเกิดตอนแม่ขาย 4 ปี
ใช่ครับ ได้ 2 เดือนนะใช่แม่ขายมา 4 ปีแล้วฮะ
จริงไหมพี่ตัน นะ หอยแครง
ยูทูบเพิ่งมาถ่ายแม่ได้ประมาณปีกว่าๆนี้เองใช่ไหมฮะซึ่งแม่ขายมา4 ปีแล้วนะฮะ
ช่อง YouTube ที่มาถ่ายแม่เลยนะคะ
ครับแม่
คนแรกคือแม่หมวยตอน ร้อย อันนั้นจะทำเป็น170 180หรือ200 ดีคะอันสองไข่อันนั้น
แม่มุ้ยก็คือแม่มุ้ยกินแซ่บนะฮะ
เอาสัก180
ได้108กับ70เป็น250นะคะ แม่มุ้ยรุ่นแรกมาถ่ายตอนแม่8 เดือน
อืม
พอแม่8 เดือนแล้วก็ช่อง8
ครับ
มาอีกวันเลยวันถัดไปเลย
อืม
แล้วก็ตอนแม่11 เดือนคุณสุนิจโจมา
อ๋อ
พอคุณสุนิจโจมา
ครับ
ปูสุดเองเลย
แม่บอก
ขายปิด ตอนนั้นเป็น ตัดนะ
นางสาวชบา
250 พอ11 เดือน คุณสุนิจโจมาเนี่ยแล้วคุณดัมมี่ไหลลงมา
อืม ครับ
ครั้งแรกหนูโทรก่อน
ได้
ที่เอาน้ำบัตรที่เอาไป
แต่เริ่มสุดก็คือมาจาก
ใช่ค่ะ
ใช่แม่มุ้ยคือยูทูบเบอร์ท่านแรกที่มาถ่ายนะฮะ
อันนี้
แล้วก็เป็นน้าโจสุนิโจนะครับ
ขับมาจาก
แล้วก็เป็นพี่ชีเน่แล้วก็พี่ดัมมี่
ที่ขับมา
จ้า
นะครับ
มาจากภูเก็ตเรื่อยๆแล้วก็มาจากชุมพร
หนูนะบางทีหนูรักษามาตรฐานของหนูไว้อย่างอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าไม่ได้ใหญ่เบ้มแบบที่เขาไปขายกันโล500 600เราไม่ลงกับแบบนั้นอ่ะ เราจะเอากลางๆนะ กลางๆไซส์ของเรานี่แหละ
ดูก่อนได้นะคะ
ถ้ามันย่อมนิดเราก็ให้มากตัวสวัสดีค่ะเต็มที่กิโลละ300 กว่าบาทไม่เคยแตะ400ไม่ถึง380ด้วย
อืม
สั่งที่งานได้นะคะ เมนูหน้าร้านเลยจ้ะ
โหน่ากิน ดูก่อนนะคะ ค่ะ คนไม่เยอะหรอกนะจ๊ะ หนูเพิ่งเปิดร้านไปสักพักเดียวเอง สวัสดีค่ะคุณแม่ จ้ะ อ๋อมาด้วยกันทั้งหมดโอเค ค่ะ อันนี้ไข่หมึกกับไข่ปูนะคะ180
อืม เป็นสองไข่นะฮะ
จ้ะ
แม่พี่โบมาน้องโบ
คุณลูกค้าคะขอโม้หน่อยนะคะ คนดังเหมือนกัน คุณโบโคตรยำนะคะ โอ้โห
มาแล้วนะฮะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกโอ้โห เดี๋ยวคุณลูกค้าแป๊บนะคะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
ร้องไห้
คุณโบโคตรยำนะฮะมาหาเจ๊เล็กนะครับ
ร้านโคตรยำห้วยขวางค่ะตอนนี้ มาหาแม่ตั้งแต่ยังไม่มีสาขาเลยนะคะแล้วแม่ก็สอนวิธีการทำน้ำตาลจนตอนเนี้ย6
ครับ
สาขาแล้วค่ะแล้วก็สาขาที่7เดือนกุมภานะคะที่จะถึงนี้
อ๋อนะครับ
โอ้ย
ขอ
<laughs>
ใจมาก
ให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับ
ลูก ค่ะ
บรรดาแฟนคลับแล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะขอให้คุณโบ
คิดถึงแม่นะคะ
จ้าขอบพระคุณมากๆที่แบบครั้งนี้น้ำตาไหลเลย โบขอให้รวยๆนะคะพรใดที่อวยพรให้แม่มาให้กลับไปหาลูกเป็นร้อยเท่าพันเท่านะลูกนะ
ค่ะแม่
จ้านะขอให้มีเป็นร้อยสาขา
ค่ะ
นะคะเอาผ้าไปลูก แม่ขอบคุณลูกมาก
พี่โบกล้องนี้
แล้วลูกจะสะดวกทานตรงนี้สวัสดีทุกท่านนะคะ
กล้อง เดี๋ยวแม่ทำให้กล้องไหน
กล้องเรา
จ๋า
อันนี้
ได้ เดี๋ยวแม่สูง ดูเสียง
<laughs> รวนเลย <laughs> นี่ความสุขนะฮะ
นี่ไม่มากเลยนะคะ
คือคุณโบโคตรยำเนี่ยคือ
ยำหรือเปล่าลูก ยำนะ140นะลูกจ้ะ แต่น่าทาน
ปัจจุบันมี6สาขาแล้วนะครับโคตรยำนะครับ
เรา
ค่ะ
ตั้งแต่รู้จักกับแม่ตั้งแต่มีสาขาเดียวนะฮะ
แม่เป็นคนสอนสูตรน้ำยำ
อืมเป็นคน
แม่เป็นผู้ให้สูตรน้องไป
แม่เป็นคนส อ๋อครับ สอนเองกับมือนะฮะ <chuckles>
หอยแครง แล้วก็รวมแบบว่า
เฮ้ยยัง แม่ไม่นึกว่าจะมาใหญ่เลย
<laughs> น้ำตาแตก
ค่ะ
<chuckles>
ดูแล
เออแซลมอน
คุณลูกค้าจ๋า
ทุกอย่างปลาร้าแต่
ลูกค้าสั่งอะไรไปบ้างไหมคะหนึ่งอ๋อได้งั้นเดี๋ยวหนูให้น้องจบต่อดีกว่านะคะจ้ะ
ก็
เดี๋ยวลูกจะ
เอา ไม่มาเดิน
จ้ะ เดี๋ยวจะรอแจก แล้วลูกจะนั่งทานที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวทานแถวนี้แหละค่ะ
ได้ไหมคะ ทีนี้ลมมันจับพอคุณลูกค้าทานเสร็จขอรบกวนมาแจ้งหนูหรือว่าเก็บเสือให้หนูก่อนก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเละหมด นะคะตรงนี้ไหมคะ เนี่ย แถวนี้ได้นะคะเดี๋ยวนั่นแล้วเสือจองไว้ก่อนถ้าคุณแม่เอาเสือสักสองผืนดีกว่า ถ้าเดี๋ยวมองชื่อของคุณแม่หน่อยอ๋อ แป๊บนะน้องจุ๊บนะ อ๋อคุณป้าแม่เห็นไหม
อืม
ใช่ ใช่ไหม จ้ะ
ลมแรงลมแรง
มายิ่งใหญ่
ครับมาเซอร์ไพรส์
งานแต่ง
<chuckles> ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ แม่เล็กร้องไห้เนี่ย
คุณตัน คุณตันให้เมตตาใครไปโดยที่ลูกไม่ได้หวังผลตอบแทนลูกเข้าใจแม่นะ
เข้าใจแม
อาครับ
่
นะ
ใช่
โอ้ยน้ำตาไหล
เจ๊เล็กถึงได้พูดว่าเงินซื้อไม่ได้นะคะ
บอกเลยว่าไม่ได้เรียกว่าลูกศิษย์น้องครับ ใช้คำว่าน้อง
นะ จ้ะ แต่น้องให้เกียรติแม่
ใช่ครับ
เพราะว่าแม่เล็กอะ แกให้น้ำยำไก่ไปแกไม่ได้คิดตังค์นะ
แม่นัดให้ฟรีเลยลูก
ใช่
นะ แต่อันนี้คนตั้งใจทำมาหากินจริง
อืม
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องเอาใจก่อน
ปัจจุบันเปิดไปแล้ว6สาขานะครับ
ค่ะนะคะ
โคตรยำ
ปลาร้าเราไม่ต้อง ได้ลูก เดี๋ยวแม่จะดูแลราคาให้หนูทั้งหมดนะลูกนะ มองไม่เห็นเจ๊เล็ก
<laughs> มีกำลังใจยำแล้ววันเนี้ยกำลังใจล้นเหลือวันเนี้ย <laughs> พลิ้วมาก
แล้วลูก
<laughs> นู่นนู่นไกลๆยกโต๊ะขึ้นมานั่งข้างบนกัน
แม่พ่อ
<laughs>
ไม่คือบอกว่าคือ คุณโบอะโทรมาแจ้งอยู่ว่าไม่แน่เข้าใจไหมลูก
อ๋อ ไม่แน่ใช่ไหมครับ
ไม่แน่
เราก็อ่า
เราก็มารออยู่
ครับ <laughs>
แต่ว่าเราอะเรา ก็รู้ว่าคุณโบต้องมาเลิศแน่นอน
อืม
นะ
จัดมา2คันรถตู้ <laughs>
ค่ะ เป็นผู้จัดการเป็น
อืม
เจ้าหน้าที่ที่ร้านนะคะที่สอน
เครื่องสำอาง
อ๋อ ควบคุมดูแลทุกอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ เราทำอะไรอ่ะจริงนะ
ใช่ครับ
นี่พี่ฟุกมาดูแววตาแม่ดีกว่า
อืม <laughs>
แฟนคลับดูแววตาเจเล็กนะคะนะ
ครับ
ขนาดน้อยหน่ายังอยากจะร้องอยากร้องแม่ อยากให้
<laughs>
เมื่อคืนนั่งกินข้าวนั่ง
ค่ะ
เมื่อคืนเคยเห็นในเฟซไหมน้อยหน่ารง
จริงพี่ซานหิว เหนื่อยมากแทบน็อก
เมื่อวานนั่งกินข้าวประมาณกี่ทุ่มมาแม่
สวัสดีค่ะ แม่นั่งอยู่5 ทุ่มนะลูก
4-5 ทุ่ม
ไข่แดง ไข่ปูอันนั้นที่เป็น100ด้านแม่ไป130 230พอไหมคะจ้ะ ไข่ปูไข่แมงดาไข่แดงปลาร้า เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าคนเราอ่ะน้องซันน้องฟลุ๊กเนี่ยทำบุญกับแม่มา ลูกมาได้คลิปเด็ดๆเลยนะลูกนะ
ครับ
จ้า จ้า ไม่โฟหาได้ ขออนุญาตติดกล้องเล็กน้อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะแม่
<laughs>
พี่โฟค่ะดี
เออครับ <laughs>
โอ้ไข่ปูนะ
จ้า
สองรถตู้นะฮะ
เอาสองตู้
สองรถตู้จำนวนคนสองรถตู้เดี๋ยวบิลเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมต่อที่ช่องพี่ซันเลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกเองก็ต้องขอจบไว้ก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่อยากทานยำฟุกจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคน วันนี้เซอร์ไพรส์ใหญ่จริงๆนะฮะแม่เล็กน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ฟุกเองก็ต้องขอลาไปก่อนครับแม่เล็กสวัสดีครับ มีความสุขมากๆ <laughs>